อ้าว มาเจอกระบองเพชรแล้วนะคะ ถังทองลูกใหญ่มากเลยค่ะ ว้าว
ทองใหญ่มันก็ต้องมีหนามอ่ะ อันนั้นอยู่ อืม
อันนี้บริเวณถังทองที่ปลูกลงดินเลย เป็นสวน
มองหันน่ะมันยังเป็นจุกๆสิออกดอกหลายๆน่ะ
อืม
บัดนี้
แม่เนาะ
หลายนั่น
บัดนี้ส่วนยามมันออกดอกสิจั่งใด
บัดนี้มันนั่น มันกินหยังเนี่ยหึเขาต้องมี
มันกินเดียว
ซื้อของเขาอีพี่ยาย
น่ารักเกินปุยมุย
จนมันสิยืดปื๊ดอยู่หม้องหันยังเป็นจุกอันละหลายเนาะ
ถังทอง
แล้วขั้นตอนมันออกดอกสิคิดจั่งใด
อายุนี่สิส่ำใดนี่หือ
ป้อมต้นโพธิ์หมดแล้ว
<laughs> พร้อมต้นโพวัดพู้นติเนาะ
หาหน่วยมันแฮ่งคักโพดเนาะ
ออกลูกออกแม่แพร่พันธุ์จน ป๊าดโถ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  มึงจอมปุย น่ารักเกินปุยมุย อื้อแล้วเบิ่งอันนี้
นี่แหละแล้ว
ลูกรอบต้นเลยพระพันปีหลวง
สวนผัก พันปีหลวง
บ่ออกง่ายๆเดะนี่ลูกถังทอง ถ้าบ่มีอายุหลายแล้ว อื้อ ดอก อีพ่ออีแม่ดอก ดอกนั่นแหละค่ะ ดอก
คือเราก็สิได้กินข้าว เอ้ยบ่อยากกินหยังแล้ว
ขณะนี้พากันเมื่อยหลาย นั่งพักไก่พักมัน ผู้ละมุมผู้ละแจ
ไปต่อไม่ได้
โดนัทเมื่อยขาแล้ว ไหวบ่ลูก ไหว
ยัง
โอ้ย สะออนความงาม งามคักงามแน่กระบองเพชรถังทอง
ตะกี้ผู้น้อยๆเนาะบ่คิดว่าเราสิสั่นเนาะ
ตัวอะไรเนี่ย ตัวหยังล่ะเนี่ยฮะ
คือเก่าเนาะ
เออ
แต่ตระกูลของอันนั้นล่ะ
เต่าก็บ่แม่น
ตระกูลของไอ้เขาล่ะมึงตัวนั้นทำงามอยู่ คุณเลี้ยงมือเขาอยู่ในหันกับหมีเข้าไปเลยเข้าไปเลย
บ่กล้า